สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เรามาอ่านกราฟหุ้นกันอีกประมาณ 10 กว่าตัวนะ จริงๆ เมื่อวานนะครับก็เป็นวันหยุดนะครับ ไม่ได้มีการเทรดการซื้อการขายกันนะครับ ก็กราฟที่เห็นจะเป็นกราฟตั้งแต่วันจันทร์นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าเดี๋ยวพอเรามาวันนี้เนาะเราจะเริ่มยังไงอะไรกันดีนะครับ ก็ไปดูแนวโน้มกันครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า list รายชื่อหุ้นที่เห็นทั้งหมดนะครับ ไม่ได้เกิดการชี้ชวนชี้นำให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นการหยิบยกขึ้นมาจากตัว Active Volume Active Trading นะครับ หรือตัวที่เพื่อนๆขอเข้ามาเท่านั้นเพียงเท่านั้นนะครับไดอารี่การเงินไม่ได้บอกโพยหุ้นนะ อย่าเข้าใจผิดนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เริ่มที่ตัวแรกนะครับ ก็เอา PTT ก่อนเลยละกัน วันนี้อินดิเคเตอร์ที่จะเอามาใช้นะครับ EMA ครับ เส้น 10 50 200 นะครับ MACD ครับ และ parabolic sar ครับ ก็วันนี้เอา parabolic sar มาให้ดูว่าเวลาเราดูคู่กันเนี่ยใช้ยังไงบ้างนะครับ ภาพที่เราเห็นครับ อย่างแรกเลยคือว่ามันเป็นขาลงมาตลอดนะครับ หลังจากที่ว่ามันเกิดจากจุดตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันกราฟเนี่ยถ้าดูEMA อย่างที่สอนไปคือว่ากราฟมันอยู่ใต้เหลืองใต้ส้ม แล้วก็เหลืองตัดส้มในทิศทางขาลง แปลว่ากราฟมันเป็นแนวโน้มขาลงแล้วแหละ parabolic sar เห็นมาตั้งแต่ตรงนี้ครับ มันก็จะเป็นขาลงมาตลอด เสร็จปุ๊บกราฟเริ่มทำท่าแตะเหลือง และปีนขึ้นมาอยู่บนเหลืองได้ parabolic sar บอกแล้วครับว่านี่คือการกลับตัวระยะสั้นละนะครับ มาอยู่ใต้กราฟ parabolic sar คือไอ้บวกบวกเนี่ยนะครับบวกบวกอยู่ใต้กราฟแปลว่ามันเริ่มเห็นแนวโน้มจะกลับตัวนะครับ MACD เห็นชัดเจนครับ เริ่มเป็นเขียวแล้ว เพราะฉะนั้น PTT เราดูแค่นี้เราก็รู้แล้วครับว่ากำลังกลับตัว แต่ถามว่ากลับแล้วมันจะขึ้นไปพุ่งปี๊ดเลยไหม ไม่มีใครรู้ครับ แต่วันนี้มันเริ่มทำราคากลับตัวนะครับ นี่คือการใช้ 3 อย่างร่วมกัน วันนี้เราจะใช้แบบนี้ในทุกๆหุ้นที่เราพูดถึงนะครับ ตัวถัดไปครับ TISCO ก่อนเลยมา หลายคนถามว่า TISCO หายไปเลยนะครับ ไม่ค่อยได้พูดถึงเลยนะ ก็ TISCO อย่างนี้ครับ ก่อนหน้านี้เรามีแนวโน้มนี้มาใช่ไหมครับ ที่ผมเคยวาดไว้ แล้วแนวโน้มนี้ก็ถูกเบรกเรียบร้อยแล้ว parabolic sar เห็นเหมือนกันครับ นี่ parabolic sar ก็เห็นว่าไอ้บวกๆเนี่ยมันมีทั้งลงทั้งช้อน ณวันนี้ครับ กราฟเหนือเหลืองเหนือส้ม เหลืองกำลังจะตัดส้ม แปลว่า พิจารณาเองครับ <laughs> ไม่อยากพูดคำนั้นครับ พิจารณาเองครับ กราฟเหนือเหลืองเหนือส้ม เหลืองกำลังจะตัดส้มครับ นี่คือสิ่งที่ผมพูดได้นะ ก็กราฟจาก MACD ก็ตีมาตลอด และวันนี้ก็เลือกที่จะตัดในทิศทางขาขึ้น ตรงเขียวๆ volume ตรงนี้นะครับ ภายใต้เนี่ยเริ่มหนาขึ้น แล้วก็เส้นสีแดงเนี่ยก็คือเหนือศูนย์กำลังจะเหนือศูนย์แล้วเห็นไหมนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับ แนวโน้มกำลังจะเปลี่ยน ก็เป็นหนึ่งตัวที่ลองพิจารณาดูละกันนะครับสำหรับ TISCO Financial Group นะครับ ก็วันนี้ไปกันเร็วๆเนาะ เพราะ indicator 3ตัวนี้ช่วยให้เรามองก็รู้ครับ ว่าเราจะไปยังไงต่อเนาะ ตัวถัดไป NRF ครับ มาใหม่ใช่ไหม คุ้นๆนะครับ คุ้นๆ กราฟ day ครับ <laughs> กราฟ day ยังไม่มีอะไรดูเลยนะครับผมขอใช้กราฟ30 นาทีแล้วกัน30 นาทีครับราคาเปิดมาแล้วร่วงลงมาสัญญาณแบบนี้ยังดูไม่ออกเลย ขอใช้5นาทีแล้วกันนะครับ กราฟ5นาทีเลยนะก็สัญญาณแบบนี้ก็สำหรับผมเนาะผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้เริ่มเท่าไหร่นะครับใครที่ได้ IPO มาก็น้ำตาตกอยู่ไหมเนี่ยเพราะร่วงนะครับร่วงลงมาเยอะนะครับไม่ใช่พุ่งแต่ร่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ NRF ก็ ดูกันยาวๆแล้วกันเนาะยังให้คำแนะนำตรงนี้ไม่ได้นี่กราฟ time frame 5 นาทีนะครับไม่ใช่5 มันนะ5 minute ครับ5นาทีเท่านั้นต้องยอมรับจริงๆว่าให้ไม่ได้เลยครับให้แนวโน้มให้ความรู้ให้อะไรไม่ได้เลยเพราะว่า มันลงขนาดนี้นะครับถ้าเกิด เริ่มสูงสุด 9 บาทนี่มันเหลือ5บาท50อะครับเกือบจะครึ่งหนึ่งแล้วนะลงไปประมาณ 30-40% นะครับก็ มันอาจจะเป็นจุด bottom ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะครับ NR Instant Produce นะครับตัวใหม่แน่นอนนะครับโอเค นี่ลองดู time frame day ดิ <laughs> มีอยู่2แท่งเท่านั้นเองน่ากลัวนะครับตัวถัดไปนะครับตัว BDMS ตั้งแต่มันมีข่าวเรื่อง BDMS กับ BH เนาะเราก็ไม่เคยคุยกันอีกเลยครับว่ามันเป็นยังไงบ้างใช่ไหมตั้งแต่ที่ว่าเหมือนกับจะมีการเข้าซื้อบำรุงราษฎร์เข้าซื้อคือวนไปวนมาข่าวเขาประมาณนั้นนะครับก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยว่า Bangkok Dusit Medical Service หรือ BDMS เนี่ย เครือของโรงพยาบาลกรุงเทพสมิติเวช ธนบุรีพญาไทอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะเอายังไงต่อแต่ภาพรวมแนวโน้มเนี่ยถ้าถามผมผมมองด้วยตานะมันคือแนวโน้มขาลงยังไม่หยุดนะครับมันจะอยู่อย่างนี้ นะก็ยังเป็นแนวโน้มขาลง <laughs> บางคนบอกดูไม่ออก อ่ะชัดขึ้นไหมนะครับมันขึ้นมาเด้งแล้วลงต่อเด้งแล้วเดี๋ยวก็ลงต่ออย่างเงี้ยมีการโอกาสที่จะกลับตัวมาชนนะแล้วลงต่อนะครับภาพรวมผมยังมองว่ามันเป็นขาลงอ่ะ นะครับขาลงมานานแล้วด้วยตั้งแต่ตอนที่โควิด -19 มันลงไปสุดๆเลยนะครับลงไป18บาทกว่าแล้วก็ขึ้นกลับมาได้20กว่าบาทตอนนี้มันก็อยู่18บาทกว่าอีกแล้วมันกำลังจะลงไปหา bottom มันอีกแล้วในช่วงของโควิด -19 นะครับเพราะฉะนั้น พูดยากเหลือเกินเนาะแต่ว่า ถ้าดู EMA ก็ยังไม่ทำท่าสวยเลยนะเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่พยายามจะกลับตัวขึ้นไปเนี่ยเหลืองกับส้มเดี๋ยวขอเอานี้ออกก่อน parabolic sar ออกก่อนเหลืองกับส้มนะครับเอา trend line ออกด้วยเอาตาลายไปหมดแล้วนะครับเหลืองกับส้มครับมันตีบมากๆแล้วแต่วันนี้มันเปิดกว้างอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันเลือกทางลงมากกว่า MACD ก็เพิ่งตัดลงตรงนี้ลงไปเองนะครับก็คิดว่าแนวโน้มยังเป็นขาลงครับแล้วก็ยังไม่ได้ดูสวยงามมากนักในการเข้าซื้อเพราะว่ายิ่งซื้ออาจจะยิ่งลงก็ได้ก็ยังไม่ดูดีมากนักนะครับเหตุผลหนึ่งอาจจะมาจากผลกระทบของโควิด -19 บางคนบอกบ้าเหรอ BDMS จะกระทบจากโควิด -19 ลองกลับไปดูไตรมาสที่2นะครับหลังจากที่โควิด -19 มารายได้ของ BDMS หายไป 10% แปลกใจไหมครับ เพราะเขาต้องรับเฉพาะโควิดเขามารับอื่นๆไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ segment ที่เขาวางไว้คือเขาค่อนข้างรับ เรียกว่ากลุ่มเป็น middle จนถึง high แล้วกันนะครับ คือกลุ่มกลางจนถึงสูง และรับต่างชาติด้วย เขาก็ได้รับผลกระทบมาพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้เรียกว่าตอนนี้มันยังดูไม่ดีเท่าไหร่นะถ้าถามความเห็นผมนะครับ โอเค ต่อไปครับ SAWAD SAWAD นี้ก็ไม่ได้พูดถึงนานนะครับ หายไปนานมากเลย SAWAD โอ้ ตีอะไรไว้เยอะเลยนะครับ ขอปิดก่อนนะครับ อ่ะ ภาพของ SAWAD นะครับ เห็นอะไรหรือเปล่านะครับ กราฟเหนือเหลือง กราฟเหนือส้มเหลืองตัดส้ม เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า เปลี่ยนทิศทางจากสิ่งที่มันเป็นอยู่กำลังจะเปลี่ยนขึ้นใช่ไหมภาพเดิมวาดตรงนี้นะครับ กราฟตัดนี่กราฟแตะนี่ลงมานี่ นี่คือจุดเปลี่ยนใช่ไหมแต่ว่ามีแต่นะครับ เราพูดกันแบบนั้นแต่ปลายทางตรงนี้มันเหมือนมันจะร่วงมาอีกแล้ว เหลืองจะตัดส้มลงอีกแล้ว แปลว่าต้องพิจารณาดีๆ ว่าจะพุ่งขึ้นได้จริงหรือเปล่า เพราะสัญญาณมันค่อนข้างสับสน กราฟราคาเหลืองเหนือเหลืองเหนือส้มเหลืองตัดส้มในทิศทางขาขึ้นน่าจะขึ้นนะ แต่ MACD ตัดลงครับ มันค่อนข้างสับสนกันว่าเฮ้ยมันมี volume ในทิศทางที่มันผิด แปลว่ามันยังไม่เห็นด้วย ผมใช้คำว่ามันยังไม่เห็นด้วยกับราคาณปัจจุบันที่สะท้อนออกมา เพราะฉะนั้นถ้าเรามองอย่างนี้เราอาจจะมองว่าสีสวัสด์ยังไม่ค่อยอยากจะขึ้น ถ้าเป็นผมมองนะ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นมองไง แต่ผมมองว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยอยากจะขึ้น แต่ถามว่ามีโอกาสขึ้นไหม มี แต่ว่าต้องดูกันอีกสักพักหนึ่งว่ามีคนยอมให้มันขึ้นหรือเปล่า เพราะบางคนก็จะมองว่าเอ้ยยังไม่ได้เก็บของถูกเลย บางคนก็มองว่าเอ้ยมันน่าจะขึ้นได้แล้ว มันเลยเกิดสถานการณ์แบบนี้นะครับ เกิดขึ้นแบบนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ LPH ครับตัวถัดไป LPH คือลาดพร้าว General Hospital Public Company นะครับ ก็ภาพรวมกราฟใต้เหลืองกราฟใต้ส้มเหลืองตัดส้มชัดเจนนะครับ มันคือแนวโน้มขาลงนะ ลงแบบนี้นี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะวิ่งลงไปอีกนะ ยังไม่ดูดีเท่าไหร่ เพราะส้มตัดแดงในทิศทางขาลงด้วยนะข้างหลัง กลายเป็นทุกอย่างลงหมดแล้วครับ สัญญาณค่อนข้างยืนยันว่าลง มีความพยายามกลับตัวนิดหน่อยตอนนี้parabolic sar อยู่ใต้กราฟ แต่สุดท้ายทนไม่ไหวอยู่บนกราฟอีกแล้ว ลงอีกแล้วครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะยังไม่สวยงามมากนักนะสำหรับผมนะครับ ก็ลองเอาฟิโบนัชชีปักดูก็ได้ครับ จะได้รู้ว่ามันจะลงไปถึงประมาณเท่าไหร่ หานัยยะสำคัญเอาดูนะครับ ว่าพอเราเจอนัยยะสำคัญเราก็อาจจะไปรับซื้อตามเส้นนัยยะสำคัญก็ยังได้นะ ประมาณนี้นะครับ ตัวถัดไปครับ ตัวถัดไป DCC จำชื่อเต็มไม่เคยได้เลยนะครับ Dynasty Chemi Ceramic นะครับ โทษที Dynasty Ceramic นะครับ ภาพรวมที่เราเคยวาดไว้นะครับ เริ่มเห็นยังครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันหลุดเทรนแล้วนะครับ แล้วสัญญาณชัดเจนยืนยันทุกอย่าง 1 MACD ยืนยันตรงนี้ ตอนที่มันหลุดเทรนยืนยันแล้วนะครับ MACD 2 parabolic sar ยืนยันช้าหน่อยแต่ยืนยันว่าลงแล้ว 3 EMA เหลืองตัดส้มกราฟใต้เหลืองใต้ส้มเรียบร้อย ยืนยันแล้วครับ เปลี่ยนแนวโน้มครับ จากแนวโน้มขาขึ้นที่ขึ้นมาตั้งแต่1บาท1บาท10 สตางค์ขึ้นมา2บาท6แปลว่าขึ้นมาประมาณเท่ากว่า เด้งกว่า ตอนนี้เปลี่ยนทิศทางเป็นขาลงแล้วครับ เพราะฉะนั้นระมัดระวังนะครับ มันจะอาจจะลงได้อย่างรวดเร็วด้วยซ้ำนะครับ ก็ลองดูครับลองดูนี่ลงมากี่วันแล้วก็ไม่รู้ลงมาหลายวันแล้ว ใครที่เพิ่งมาขอดูก็อาจจะต้องพิจารณานะ มันหลุดจริง ๆแล้วนะครับ ก็ใครที่ถือแบบต้นทุนไม่ดีมาก ก็ทำกำไรเถอะครับ สมมุติถืออยู่ประมาณเท่านี้ได้มาสักประมาณ 2 บาทถ้วนอย่างเงี้ยครับ ก็เริ่มทำกำไรได้แล้วนะ นี่ก็กำไรต้องกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ประมาณนั้นนะ ทีนี้ตัวถัดไปครับ WICE WICE นะครับ WICE Logistics นะครับ เป็นยังไง อ่ะ WICE เมื่อกี้เหมือนตัวเมื่อกี้เลย DCC เนาะ กราฟเป็นแนวโน้มขาขึ้นครับ แล้วก็วิธีตี trend line สอนไปแล้วนะ นี่ครับ แตะ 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 มันพยายามไล่ที่มันแตะมากที่สุดเข้าไป ใครยังไม่รู้ไปดูนะครับ คลิปตี trend line สอนแล้ว สิ่งที่เรากำลังกังวลคือว่า 1 MACD มันชัดเจนนะครับ ว่าหมดแรงสุดๆแล้วร่วงและโมเมนตัมเปลี่ยน 2 คือกราฟเริ่มแล้วจาก parabolic sar ที่ช้อนมาตลอด มันเริ่มมีสัญญาณการชะลอตัวเกิดขึ้น EMA เหลืองเริ่มหักหัวลงนิดหน่อย กราฟเริ่มหลุดใต้เหลืองนิดหน่อย ถ้าเมื่อไหร่มันหลุดเหลือง หลุดส้ม เหลืองตัดส้มเปลี่ยนทิศทางเหมือนตัวเมื่อกี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ WICE อีกตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยได้พูดนานเลยครับ AMATA <laughs> ไม่ได้พูดนานมากเลย AMATA นะครับ AMATA ผมว่ากราฟแบบนี้มันดูยาก เชื่อไหมว่ามันดูยากมากนะครับ จริงๆ ต้องปิดไปก่อน ดูไม่ออกเหมือนกัน <laughs> งงเลยนะครับ ถ้าเป็นผมผมมองงี้มันคือ sideway เนาะ สั้นๆ คือ sideway ตรงนี้ ตรงนี้ แต่ถ้ามองภาพรวมภาพใหญ่ ๆ มันคือทิศทางขาลงไหม ก็น่าจะใช่นะครับ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ เราก็ดูต่อนะครับ ก็ เนี่ยเห็นไหมเพราะว่าถ้าเกิด parabolic sar ล่างบ้างบนล่างล่างบ้างบนบ้าง มันน่าจะเป็น sideway นะครับ ก็ ภาพรวมก็ ใช้คำว่ามีโอกาสในการกลับตัวค่อนข้างน่าจะได้นะ เมื่อไหร่ที่มัน break trend line นะครับ ซึ่งใกล้แล้วแหละ ดูแล้วใกล้แล้วแหละนะครับ 2 ก็คือว่ากราฟเนี่ยเหนือเหลืองเหนือส้มเหลืองตัดส้มนั่นแหละ EMA นะครับ ก็ดูมีทีท่าว่าเป็นไปได้นะ แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ อาจจะต้องดูอีก ไม่แน่ใจสัปดาห์หนึ่งหรือเปล่า ว่ากราฟจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ AMATA เนาะ ถัดไปครับ BH BDMS มาแล้วก็มีคนขอ BH มาด้วยบำรุงราษฎร์ Hospital นะครับบำรุงราษฎร์คล้ายๆเมื่อกี้เลยนะครับคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้แนวโน้มขาลงชัดเจนนะแล้วลงมานานแล้วด้วยนะครับนี่ลงมาตั้งแต่ตรงนี้ ลงมาชัดเจนตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย มันลงมานานมากแล้วนะ แล้วมันก็ยังดูท่าทางจะลงต่อไปครับถ้าผมวาดเนี่ยไหม ไม่ผิดนะถ้าวาดตั้งแต่ตรงนี้มันลงมานานมากแล้วนะครับคือตั้งแต่กี่บาทอะ สูงสุด261เหลือ96นี่เกือบ3เท่าแล้วนะ ถ้าเหลือ70ก็3เท่านะครับก็ภาพรวมผมก็ยังมองว่าบำรุงราษฎร์นี่มันลงไม่หยุดเลยนะครับก็ใครที่ถือไว้ก็ใจตุ้มๆต่อมๆหน่อยนะครับที่มันยังจะลงต่อไปสัญญาณ EMA ก็ไม่ได้บอกว่าดีหรอกครับมันก็กราฟใต้เหลืองใต้ส้มเหลืองใต้ส้มลงอย่างเดียวเลยนะครับประมาณนี้นะ BH ตัวถัดไป BPP ครับ BPP บ้านปู Power ดูทิศทางดีไหม มันเป็นแนวโน้มขาลงแน่นอน อับดุลดูอับดุลก็รู้ <laughs> มันเป็นแนวโน้มขาลงครับแต่สัญญาณตรงนี้เป็นสัญญาณที่บอกว่าบวกมา 6.11% ในวันจันทร์เนาะแปลว่ามันมีคนไม่เห็นด้วยกับการลงครั้งนี้แล้วครับมีคนอยากจะดันราคามันขึ้นแล้วครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเริ่มเกิดแท่งนี้ที่ 6% ขึ้นมาเราจะค่อยๆไล่ราคาไปถ้าดูอย่างนี้นะสัญญาณ MACD support ครับมีการตัดขึ้นEMA support ครับกำลังเชิดหัวขึ้น parabolic sar มาแล้วเพราะฉะนั้นสัญญาณแบบนี้ค่อนข้างดูดีนะในการที่จะเริ่มกลับตัวแต่กลับถึงไหนฟิโบนัชชีครับฟิโบนัชชีช่วยได้ใครไม่รู้ไปดูคลิปมีแล้วตี trend line ไว้ใครไม่รู้ไปดูแล้ว EMA parabolic sar ทั้งหมดนี้มีหมดแล้วครับ <laughs> ผมทำคลิปไว้ให้หมดแล้วสามารถไปใช้ดูได้นะครับถัดไปตัวถัดไป WHA ครับ วาของเรานั่นเองนะครับ WHA ภาพรวมอ๋อเคยมีของเก่าด้วยนะครับ ขอลากหน่อยนะครับผมรู้สึกว่าผมเห็นอะไรบางอย่าง ลากกลับที่เดิมก่อนไม่ตกนะครับ ใกล้เคียงไหมมันขึ้นไปเด้งตรงเส้นที่เป็นนัยยะสำคัญมารอบหนึ่งแล้วไม่ผ่านมันก็เลยร่วงนะครับนี่แหละเพราะอย่างนี้แหละนะครับสัญญาณภาพรวมตอนนี้แนวโน้มขาลง ระยะสั้นนะครับ เป็นแนวโน้มขาลงอย่างนี้ นี่แตะตรงนี้หนึ่งทีแตะตรงนี้หนึ่งทีแตะตรงนี้หนึ่งทีจริงๆอ่ะเมื่อก่อนมันคือตรงนี้เราจะวาดแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มองว่าเป็นสัญญาณกลับตัวแต่ว่าตรงนี้มันก็ลงอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะวาดแบบนี้มากกว่าเพราะผมรู้สึกว่ามันยังลงอยู่นะมันอยู่ที่ว่าเรามองไกลแค่ไหนมองกว้างแค่ไหนนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือว่ามันมีความพยายามจะกลับตัวเมื่อกี้แท่งเนี้ยมันเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยนะที่ว่าเดี๋ยวจะสู้แต่มันมีคนไม่เห็นด้วยหลังจากนั้น 3-4 วันมันก็เลยลงกลับมาที่เดิมนะครับสัญญาณจริงๆเนี่ย MACD มัน support ไปแล้วแหละว่าอยากจะขึ้นแต่พอมันเปลี่ยนจากเขียวเข้มมาเป็นเขียวอ่อนมาว่าเอ้ยมันซึมลงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มตรงนี้ไม่น่าจะ break trend line ได้นะครับเพราะนั้นเลือกที่จะลงต่อสำหรับ WHA เนาะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ BCPG กันบ้าง BCPG เคยวาดไว้แล้วนะครับ แล้วก็สัญญาณกลับตัวเริ่มมาแล้วครับ น่าสนใจแล้วนะ ก็ก่อนหน้านี้วาดกันไปหลายทีละนะครับ แต่ภาพที่เราเห็นตอนนี้แรง support มาแล้วครับ กราฟเหนือเหลือง กราฟกำลังจะเหนือส้ม เหลืองกำลังจะตัดส้ม สัญญาณ MACD support สุดๆ ว่าเขียวมาแล้ว parabolic sar ก็บอกแล้วว่ากำลังเชิดขึ้น เพราะฉะนั้นผมว่ามันเตรียมแล้วนะ เตรียมที่จะ break trend line นะครับ นี่ ใช่ไหม วาด trend line นะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะวาดจากไหน จะวาดจากเนื้อก็ได้ จะวาดจากไหนก็ได้ เอาประมาณครับ เอาประมาณ ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้นะครับ เนี่ย ก็วาดประมาณนี้ ถ้าเอาเนื้อนะครับ ตรงนี้แตะ ตรงนี้แตะ ก็ประมาณนี้ ซึ่งมันต้องไป break trend line มันน่าจะไปเป็นจุดตัดเหลืองกับส้มตัดกันพอดีแถวๆเนี้ย ผมว่าประมาณสัก 13 บาทนิดๆ 13 บาท 5 เนี่ย น่าจะเริ่มตัดเพื่อที่จะทะลุ trend line ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีความน่าสนใจครับว่ามันอาจจะทะลุได้ เมื่อไหร่กราฟเหนือส้มแล้วเหลืองตัดส้มได้สวยนะครับ ตัวถัดไป CK ครับ CK ชอการช่างเนาะชอการช่างแนวโน้มเป็นขาลงชัดเจนมากๆนะครับ ใครไม่มองก็ไม่ลงนี่ไม่ได้นะ มองเป็นแนวโน้มขาลงชัดเจน แล้วก็กราฟใต้เหลืองกราฟใต้ส้มเหลืองตัดส้มในทิศทางขาลง แต่ว่ากราฟมันวิ่งทับเหลืองแล้วครับ แปลว่าแล้วก็มีแรง support จาก parabolic sar ที่เราเห็นเนาะ แปลว่ามันกำลังแบบไม่อยากจะลงไปมากกว่านี้แล้ว ผมคิดว่าเพราะตอนนี้มันเคยเป็นแนวรับแนวต้านเห็นไหมแนวรับแนวต้านเก่าตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะขึ้นได้นะ แต่ถ้าคนมองอีกมุมหนึ่งลึกๆนะครับ มันคือ sideway ตรงนี้ มันคือ sideway ในกรอบว่าลงขึ้นลงแล้วมันต้องขึ้นนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสนะ MACD ก็จ่อๆมาเหมือนกันว่าอยากจะ support ในทิศทางขาขึ้น แล้วมันก็ดูน่าจะ break trend line ตรงนี้ได้ไม่ยาก ไปอยู่เหนือเหลืองได้ แล้วเหลืองจะต้องวิ่งไปตัดส้มก็ไม่น่ายากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสนะครับที่มันจะเด้งขึ้นไป boundary ของมันก็คือว่าจุดต่ำสุดก็อยู่ตรงนี้แหละ จุดสูงสุดก็อาจจะอยู่ในกรอบนี้ในการทำ sideway ขึ้นนะครับ ประมาณนี้ และตัวสุดท้ายครับในวันนี้ TCAP ธนชาติครับ ตั้งแต่ขายห้างไม่ใช่ขายห้างโทษทีขายแบงค์ไปนะครับ ซึมลงไม่หยุดเลยนะครับ ผมเคยถือครับ ตัวนี้ผมเคยถือแล้วผมก็ได้ปล่อยไปแล้ว เพราะว่า ก็ด้วยปัจจัยที่เปลี่ยนนะก็ขายไปครับณวันนี้เห็นยังไงบ้างนะครับ ก็เห็นว่ามันยังเป็นแนวโน้มขาลงไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรที่เราไม่บอกว่ามันลงครับ <laughs> ตั้งแต่ตรงนี้แล้วป่ะ นี่ แต่ว่าการวาดเส้นแบบนี้จากตรงนี้ลงมาแตะนี่แล้วลงมานี่ แปลว่ามันอาจจะลงได้สุดแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆมัน bottom ไหม ใช่ใช่ใช่เนาะใช่เนาะเพราะว่าเนี่ยโควิด -19 นะครับนี่โควิด -19 ลงมาเท่านี้ 28.5 โควิด -19 เสร็จแล้วมันลงมาอีกแล้วนะครับมันเลยเป็นที่มาของการวาดเส้น trend line นี้มันมาต่อกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ภาพรวมนะมันลงมา bottom สุดๆแล้วครับมี2อย่างแล้วตอนนี้ร่วงลงไปทำ new low กับเด้งกลับ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะเรื่องอะไรแต่ว่าช่องว่างระหว่างเหลืองกับส้มค่อนข้างเยอะนะช่องว่างระหว่างราคาเฉลี่ย10วันกับ50วันเยอะมากๆโอกาสที่จะลงมันก็มีสูงนะครับสำหรับผมมองอย่างนั้นนะแล้วจบด้วยสุดท้ายครับภาพรวมของเซตจริงๆมันไม่น่ามีอะไรนะเพราะว่าภาพรวมของเซตเนี่ยมันยังซึมๆอยู่เหมือนเดิมนะครับภาพรวมอ่ะ time frame day อย่างที่บอกไปครั้งที่แล้วมันกลับตัวนะครับมันเริ่มมีสัญญาณการกลับตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าระยะสั้นกลับตัวได้กราฟเหนือเหลืองก็รอเหนือส้มเหลืองตัดส้มที่ทางเดิมครับไม่มีอะไรคอมเมนต์มากเพราะกราฟมันก็เห็นแค่นี้แหละว่ากราฟเหนือเหลืองกราฟเหนือส้มเหลืองตัดส้มเอาวาด trend line ให้นิดนึงเอาจากจุดนี้นะ ตัดนะครับ ประมาณนี้ตัดประมาณนี้แล้วกันเห็นไหมครับว่ามันอยู่ประมาณเส้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มก็อาจจะเบรกเส้นได้แล้วกลับตัวไปเป็นทิศทางขาขึ้น ก็ได้นะแต่ผมไม่รู้ครับปัจจัยเศรษฐกิจโลกจะส่งผลต่อไทยไหมอย่างที่2คือประกาศงบออกมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างถ้างบออกมาเริ่มดีก็สวยถ้างบออกมาไม่ดีก็แย่แล้วปัจจัยการเลือกตั้งของอเมริกาจะมีผลต่อเราไหมการที่จีนไปจับมือกับกลุ่มประเทศในเอเชียทั้งหมดที่ไม่ใช่ไทยมีผลไหมต้องวิเคราะห์ด้วยนะครับรู้ใช่ไหมครับว่าจีนตอนนี้ไปจับมือกับหลายประเทศโดยที่ไม่จับกับไทย เพราะอะไรไม่รู้อาจจะเรื่องการเมืองอาจจะเรื่องนู่นนี่นั่นแต่เขาไปจับมือทำเศรษฐกิจกับอย่างอื่นแล้วนะไม่ใช่ไทยนะครับต้องระวังด้วยเนาะโอเคประมาณนี้ครับภาพรวมของการอ่านกราฟหุ้นทั้งหมดแล้วก็ภาพรวมของเซ็ตนะก็วันนี้ใช้ parabolic sar ใช้ ema 10 50 200 แล้วก็ใช้ MACD นะครับก็จะมีรีวิว อินดิเคเตอร์ เพิ่มเติมเรื่อยๆเอาเท่าที่ผมรู้แล้วกันเนาะไหนไม่รู้ก็ขอเวลาศึกษานิดหนึ่งนะครับแล้วก็อ่านกราฟมีให้ทุกวันพุธเรื่อง อินดิเคเตอร์ มีอยู่แล้วเรื่อง กองทุนรวมก็พยายามจะมีให้ได้สัก2รีวิวต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็มีเรื่องของการเปรียบเทียบกองทุนก็ยังเหลืออีกประมาณสัก5คลิปโดยประมาณนะครับก็มีคอนเทนต์มากมายนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็มีเรื่องของภาษีเนาะที่ผมรีวิวให้ใครสนใจก็ไปลงทะเบียนนะครับแล้วก็ยังมีอีเวนต์ต่างๆมากมายเช่นในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับอาทิตย์ที่18มีโครงการที่ชื่อว่า FLA นะครับ Family Life Advisor ของบริษัท Allianz อยุธยานะครับให้ความรู้ทางด้านของการวางแผนการเงินเบื้องต้นความรู้ในเรื่องของการอ่านกรมธรรม์ประกันภัยเรื่องของการที่เราต้องรู้จักประกันชีวิตประกันสุขภาพสามารถไปเรียนรู้ได้ฟรีลงทะเบียนผ่านผมมาได้เลยเนาะก็ในได้ description ก็มีนะครับหรือว่าจะไปอยู่ในเพจก็มีนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันครับในวันงานก็มีอีเวนต์แบบนี้ผมก็จะเอามาแนะนำเพื่อนๆเสมอเนาะอันไหนเก็บตังค์ก็จะบอกครับอันไหนฟรีก็จะยิ่งแนะนำเนาะประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนักลงทุนในหุ้นนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปอะตอมไดอารี่การเงินขอลาไปก่อนสวัสดีครับ